You are hearing what we share on Soundmary Book T U สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ท่านกำลังรับฟัง Soundmary Book T U กับหัวข้อประจำเดือนสิงหาคม Strengths of Women วันนี้มาถึง อี พี ที่ ห้าสิบหก แล้วนะคะ กับหนังสือเล่มนี้ที่แค่ชื่อเรื่องก็กินขาดแล้วค่ะ เมื่อสังคมที่ยังมีการกดขี่ทางเพศ ทำให้เกิดค่านิยมของทั้งสองฝ่ายที่ต่างออกไป เพศหนึ่งอ่อนแอ อีกเพศจึงต้องหาความแข็งแกร่งและฉลาดกว่า ขอชวนมาเปิดโลกกับหนังสือที่มีชื่อว่า ผู้ชายชอบอธิบายหลายสิ่งให้ฉันฟังค่ะ เมื่ออคติทางเพศเริ่มทำงาน รูปแบบของการสนทนาระหว่างทั้งสองเพศก็จะมองออกได้ง่ายโดยไม่ต้องพึ่งสัญลักษณ์ใดๆมาชี้บอก ขอยกตัวอย่างเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะคะ เมื่อเวลาที่ผู้หญิงกำลังจะทำหรือพูดอะไรสักอย่าง แต่แล้วก็มีการขัดแทรกโดยผู้ชายในลักษณะที่บ่งบอกให้รู้ว่าตัวเองรู้มากกว่า สามารถอธิบายได้ดีกว่า และต้องการที่จะอธิบายให้ผู้หญิงได้รับรู้ถึงทุกข้อเท็จจริง ทั้งๆที่เขาก็ยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ว่าเธอรู้เรื่องราวเหล่านั้นได้ลึกพอแค่ไหน แต่พอขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิง ก็ดันถูกตัดสินไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้หรอก หรือรู้ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นพวกเธอจึงต้องเชื่อฟังผู้ชายอย่างเราๆผ่านการเหมารวม ซึ่งเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า mansplaining หรือแปลง่ายๆก็คือ การอธิบายโดยผู้ชายหรือผู้ชายโอ้อวดผ่านการอธิบายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างจากในหนังสือเล่มนี้นะคะ กับกรณีของอนิต้าฮิล ศาสตราจารย์ด้านกฎหมาย ซึ่งถูกว่าที่ตุลาการศาลสูงสุดของสหรัฐแคเรนโทมัส คุกคามทางเพศโดยการกดดันให้เธอนั่งฟังเรื่องลามก และไปออกเดทกับเขา เธอตัดสินใจฟ้องเพื่อความยุติธรรมของตน และระหว่างในการสอบพยานต่อหน้าคณะกรรมการตุลาการวุฒิสภานั่นเอง เอนิต้ากลับถูกโจมตีอย่างรุนแรง และดุเดือด โดยผู้สอบสวนทั้งหมดซึ่งเป็นผู้ชาย บางคนขำกับเรื่องที่เธอเล่าอย่างจริงจัง พวกเขาตั้งแง่และพูดจาถักถางเธอ และมีแม้กระทั่งวุฒิสมาชิกที่สงสัยว่าเธอเองหรือเปล่า ที่จินตนาการถึงเขาเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ แม้เวลาจะผ่านล่วงมากกว่าสามทศวรรษแล้วนับจากเหตุการณ์นั้น อคติของสังคมที่มีต่อผู้หญิงในปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิม ทั้งถูกมองว่าผิด และผู้ชายก็ยังคงเหมารวมว่าตัวเองเข้าใจโลกและเข้าใจพวกเธอได้อย่างดีเลยทีเดียว แม้กระทั่งปัจจุบันเมื่อผู้หญิงพูดเรื่องน่าอึดอัดเกี่ยวกับการกระทำผิดของผู้ชาย เธอมักจะถูกมองว่าบ้า ประสาท เป็นนักสมคบคิดชั่วร้าย โกหกหลอกลวง และเป็นพวกขี้บ่น ที่ไม่รู้ว่าทุกอย่างเป็นแค่เรื่องตลก หรือเป็นทุกข้อตามที่กล่าวมา หนังสือเล่มนี้ไม่ได้อธิบายคำศัพท์ mansplaining ให้ฟังแบบตรงๆแล้วจบไป แต่ผู้เขียนเลือกที่จะเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์สะเทือนใจที่เราสามารถเห็นได้ตามข่าวบ้านเมือง และเมื่อผู้หญิงต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิของตัวเอง กลับต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างจากผู้ชาย พวกเธอกลับได้ผลตรงกันข้าม ไม่ว่าจะเป็นการโดนด่า โดนหาว่าเป็นฝ่ายพูดโกหกเอง หรือกระทั่งใช้คำว่าไร้การศึกษากับผู้หญิง เพียงเพราะพวกเธอต้องการแสดงความคิดเห็นของตน ถ้าคุณเป็นผู้หญิง เราแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้ และเข้าใจซะว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดหรือกำลังทำเพื่อปกป้องสิทธิและเรียกร้องอะไรบางอย่างนั้น มันไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ อย่านำมาเก็บคิดว่ามันคือเรื่องไม่เหมาะสม เพราะโลกที่คนเราไม่เท่าเทียมกันนั้น น่าจะเรียกว่าไม่เหมาะสมมากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เราแนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้อย่างมาก โปรดเข้าใจว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ อย่าตกเป็นเหยื่ออีกคนในกรอบปิตาธิปไตยที่ผู้ชายก็ถูกกดดันเอาไว้ไม่แพ้กันค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ดูเท่ หรือเป็นผู้นำตามครรลองสังคม ทุกอย่างสามารถเป็นได้ดีกว่าโลกในปัจจุบันนี้ ที่ทุกคนเท่าเทียมกันค่ะ ชื่อหนังสือคือ ผู้ชายชอบอธิบายหลายสิ่งให้ฉันฟัง โดย รีเบคก้า โซนิต แปลโดย ศิรินทร์มุ่งเจริญ และการชนกวงทองแท้ เลขหมู่ เอช คิว หนึ่งหนึ่งห้าห้า ขอขวด เก้าสี่ สองห้าหกสาม มีให้บริการที่หอสมุดปรีดีพนมยงค์ที่ศูนย์ท่าพระจันทร์ค่ะ สำหรับวันนี้บรรณารักษ์ออยขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Thammasat University Library เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกับ Soundmary Book TU ได้ใหม่ทุกวันจันทร์และพฤหัส สวัสดีค่ะ